สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกๆท่าน สวัสดีตอนบ่ายๆอีกครั้งนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ก็พามารับชมแนวทางเลขนะคะของรัฐบาลไทยนะคะทุกท่าน ของเลขล่างนะคะมา ดูกันอีกที่นะคะทุกท่าน ว่าเลขล่างจะมาตัวไหนนะคะแนวทางนะคะเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะทุกท่านสิบหกกพสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะคะแอดพัชมนเด่นเก้านะคะทุกท่านเลขไม่เคยหลุดเลยนะคะเด่นล่างเก้าแอดพัชมนนะคะ หนูน้ำทิพย์นะคะเด่นล่างนะคะ ห้าหนึ่งสี่นะคะทุกท่าน ก็ไม่เคยหลุดเลยนะคะของหนูน้ำทิพย์นะคะทุกท่าน เด่นดีมากนะคะ สำหรับล่างนะคะก็เอาเก้ามาจับนะคะห้าเก้า หนึ่งเก้า สี่เก้านะคะทุกท่านสำหรับข้อมูลล่างนะคะ ของอ่าเลขเด่นนะคะสำหรับล่างนะคะ จะมาเก้าอะไรนะคะทุกท่าน มาดูแนวทางของปู่สามแปดนะคะมาครบล่างนะคะทุกท่าน มาครบล่างอีกแนวทางหนึ่งนะคะสิบหกกพสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเลขปู่สามแปดยังไม่เคยหลุดนะคะมาครบล่างสาม สี่ ห้า แปด เก้านะคะจับคู่สามเก้า สี่เก้า ห้าเก้า แปดเก้านะคะทุกท่าน อันนี้ข้อมูลล่างอย่างเดียวนะคะไม่เกี่ยวกับบนนะคะทุกท่าน ล่างนะคะเด่นเก้านะคะทุกท่าน ก็ในนี้นะคะก็มาแล้วนะคะข้อมูลนะคะ ของ สิบสำนักนะคะเด่นเก้านะคะทุกท่านล่างนะคะ เด่นบนสิบสำนักเด่นห้านะคะทุกท่าน เลขเดินดีนะคะเจ็ดกับเก้ามาตัวห้าและศูนย์มาต่อหกและสามมาตัวนะคะทุกท่านสำหรับข้อมูลบนนะคะ ก็นำข้อมูลแนวทางมาฝากนะคะทุกท่าน ตามนี้นะคะสิบหกกพสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเด่นบนนะคะเลขเด่นนะคะเจ็ดกับเก้ามาตัวนะคะห้าและศูนย์มาตัวนะคะหกและสามมาตัวนะคะทุกท่าน เด่นเก้าล่างเด่นห้าบนนะคะทุกท่านก็ได้ข้อมูลแนวทางมาแบบนี้นะคะ ก็ เอามาให้ทุกท่านรับชมเป็นแนวทางเหมือนเดิมนะคะทุกท่าน สำหรับเลขของ อ่าท่านนี้นะคะก็มาแล้วนะคะทุกท่านของ พญาครุฑนะคะนำโชคนะคะทุกท่านแอดก็มานำเสนอให้นะคะสี่เก้าห้านะคะ แปดแปดห้านะคะรูดห้านะคะสิบหกกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะคะอันนี้ก็เดินดีเหมือนกันกันแปดแปดนะคะแปดห้า เก้าห้า เก้าสี่ เก้าสามนะคะอีกฝั่งนะคะ ก็มานำเสนอข้อมูลแนวทางให้เหมือนเดิมนะคะทุกท่าน ก็สำหรับแอดทะเลใจก็เด่นมาแล้วนะคะรูดห้าและสองนะคะสิบหกกพสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะคะห้าสอง ห้าสาม ห้าเก้า สองเก้านะคะสองหนึ่ง สองสอง สองสาม สองสี่นะคะ แนวทางของแอดทะเลใจนะคะทุกท่าน ก็สามตัวก็สี่ห้าสอง สองห้าสอง สองสองหนึ่ง เก้าห้าสอง สี่สองหนึ่ง ห้าสองหนึ่งนะคะ ก็เป็นข้อมูลแนวทางให้เหมือนเดิมนะคะทุกท่าน มาดูแนวทางของเจ้านี้กันนะคะ เด่นออกมาแล้วนะคะทุกท่าน ก็มีรัฐบาลไทยนะคะสิบหกกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะคะเด่นสามและสี่นะคะทุกท่านสามศูนย์ สามหนึ่ง สามห้า สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่ห้านะคะ ก็สามตัวก็มีหกชุดนะคะศูนย์ สาม เจ็ด หนึ่ง สาม เจ็ด สอง สาม เจ็ดนะคะเจ็ด สี่ ศูนย์ เจ็ด สี่ หนึ่ง เจ็ด สี่ สองนะคะทุกท่าน สำหรับแนวทางนี้นะคะ ก็นำมาเสนอให้นะคะสำหรับร้อยไม่มีนะคะหลักร้อยไม่มีนะคะงวดที่แล้วก็เอาอยู่นะคะหนึ่งกพนะคะสามแปดนะคะไม่มีนะคะงวดนี้สองนะคะ สองและสี่นะคะไม่มีนะคะทุกท่านสิบหกกพสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะคะ ก็เป็นข้อมูลแนวทางให้เหมือนเดิมนะคะเป็นเพียงแค่มูลแนวทางนะคะทุกท่าน มาดูเลขท่านนี้นะคะสองซองสองพันนะคะทุกท่าน ซองสองพันนะคะ งวดที่แล้วเข้าเจ็ดศูนย์และห้าหนึ่งนะคะมาตามต่องวดนี้นะคะงวดใหม่จะถึงนี้นะคะ สิบหกกพสองพันห้าร้อยหกสิบแปด สามตัวบนเจ็ดสี่หกนะคะ สี่เจ็ดหก หก สี่เจ็ด เจ็ดหกสี่ สองตัวล่างสามห้า ห้าแปด แปดสามนะคะทุกท่าน ลองเก็บไปพิจารณาดูนะคะ ก็ ก็เอามาฝากนะคะทุกท่าน ก็มาปิดท้ายด้วยแอดกลอยใจนะคะอันนี้ของแท้นะคะทุกท่าน แอดกลอยใจแอดลงไปแล้วนะคะแอดลงไปแล้วของแอดกลอยใจนะคะ วันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะคะขออภัยด้วยเข้าศูนย์ศูนย์นะคะข้อมูลบนนะคะทุกท่าน มาดูสิบหกกพสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะคะแอดกลอยใจเด่น นี่ข้อมูลบนนะคะทุกท่านห้าหก ห้าห้า ห้าศูนย์ หกหก หกห้า หกศูนย์นะคะเจ็ดหก เจ็ดห้า เจ็ดศูนย์นะคะทุกท่านแนวทางของแอดกอยใจนะคะทุกท่านก็เข้าดีข้อมูลเดินดีนะคะ ก็ ข้อมูลบนนะคะทุกท่านสำหรับคลิปนี้ก็เหมือนเดิมนะคะขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกกดติดตามนะคะทุกท่านสำหรับคลิปนี้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ